สวัสดีครับเพื่อนๆ YouTube วันนี้ผมจะ มานำเรียนเกี่ยวกับเรื่องการหล่อท่อน้ำทิ้งนะฮะเพราะมีเพื่อน เข้ามาถามผมก็เลยรวมตอบทีเดียวเลยครับ แล้วมันจะเป็นตูดย่อยเสริม ให้ให้มันสมบูรณ์ขึ้นนะฮะอันนี้ก็คือเราใช้ไม้ข้าวนะ ขั้นแรกเนี่ยเราจะตีก่อนเราเทพื้น นะฮะเทพื้น ระหว่าง center รอยต่อของท่อเนี่ยนะฮะตีด้วยไม้ข้าวนะอันนี้คือสามสิบคูณสามสิบเซน นี่เลยต่อมา เวลาเราแกะแกะไม้ข้าวออกมาแล้วเพราะเพราะเพื่อนๆไม่เข้าใจช่วงนี้หรอกครับผมก็เลยนำเรียนให้เมื่อเราแกะออกมาแล้วเนี่ย ก็ไม้ข้าวออกมาแล้วขอบมันก็จะจะใหญ่อันนี้ใหญ่ฮะอันนี้เป็นท่อรวมสี่สิบสอง สี่สิบสามรวมสี่สิบห้าเซนคูณสี่สิบห้าเซนเป็นท่อรวมสองท่อด้วยกันต่างมุมกัน เราก็จะใช้ไม้ จะใช้ไม้ มาทำแบบ นะฮะ เราจะสูงเท่าไหร่ห้าเซนส่วนใหญ่ก็ห้าเซนหกอ่าเราก็จะเทแบบเทอะไรถ้าเผื่อมีร่องเราก็จะใช้ถุงถุงปูนเนี่ยปิดไม่ให้ไม่ให้น้ำปูนไหลแล้วก็เทแบบ แบบก็จะทำ ครบสี่ด้านเลยครับ และแบบตัวนี้มันจะเป็นแบบสำหรับฝาที่จะมาปิดนะฮะ ครับก็เลยแสดงให้เพื่อนๆได้ทราบว่า ขั้นตอนเป็นยังไงนะฮะเพราะว่าบางคนมา ถามแล้วก็ไม่เข้าใจก็ทำไม่ได้นะฮะเนี่ยนะ เวลามีมีช่องรั่วหรืออะไรเราก็ใช้ วัสดุคือคือถุงปูนที่เหลือใช้เนี่ยปิดไม่ให้น้ำปูนไหลลงไปนะฮะแล้วอันนี้ก็คือแบบที่การยกอะไรนี่มันง่ายเราใช้ตะขอเหล็กตัวเดียวครับยก นะมันก็จะขึ้นมาละ ไม่ไม่ต้องไปใช้เหล็กอะไรใหญ่โตหรอกครับ เพราะเราจะเกี่ยวตรงหูมัน แต่อันนี้จะหล่อหนาเป็นพิเศษเพราะว่ามีของหนักจะเดินผ่านตลอดยกของหนักไอ้ต่อนี่อันนี้หกเซน แต่ตัวถ้าว่าอยู่ที่เล็กๆแค่ห้าเซนนี่ก็ถือว่า แข็งแรงพอสมควรแล้วครับประมาณสองนิ้ว ผมเลยนำเรียนสิ่งนั้นที่เป็นประโยชน์เหล่านี้ให้เพื่อนได้ทราบอันนี้หล่อ สองวันเราก็แกะแบบแล้ว แกะแบบเราก็จะดึงจะดึงไม้แบบออกไม้ข้างออกมันก็จะเป็นแบบที่สมบูรณ์ นะสามารถจะเป็นฝาฝาท่อปิดได้เลย นะยังไงก็แข็งแรงกว่าที่ ที่เรา ซื้อมาสำเร็จรูปฝาบางๆเนี่ยส่วนใหญ่ไม่ได้ใช้หรอกครับเราต้องหล่อเองหมดนะครับ สวัสดีครับผมช่างปานเมืองนนท์ครับ